โอเคครับ ก็กลับสวัสดีท่านท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่เกม AQ เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแอดเก้าก็จะมาสอนทำตรานะครับ จะเป็น quest เกี่ยวกับการตีบอสนะครับผมเป็น quest รายวันนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับอันแรกนะครับเราก็ไปมาที่ Dage Birthday นะครับหรือว่าจะจอยไปที่ Dark Birthday ก็ได้นะครับหลังจากนั้นนะไปที่ undervoid นะครับ หลังจากนั้นจะมีเอ่อ cutscene ขึ้นมานะครับว่าเคฟก็จะมีส่วนตรงนี้ก็ช่างมันนี่คือเป็นเป็นส่วนของ cutscene นะครับอ่ะเราไปดูซิว่ามี quest อะไรบ้างนะครับ quest แรกนะครับให้เราไปตี Dark Makai ที่อยู่ใน Underworld นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปตี Dark Makai กันก่อนแล้วกันหลังจากมาที่ Underworld แล้วนะตี Dark Makai ตรงนี้นะครับ ตีทั้งหมดสิบ stack นะครับผม โอเคครับเสร็จ quest แล้วก็ส่ง quest ได้เลยนะครับตามปกติ ส่ง quest แรกไปนะครับปักหมุดไว้ก่อน ต่อไปครับ จัดการ อันนี้นะมันจะให้เราไปจัดการทหารที่เป็น Good Soldier นะทหารฝ่ายดีนะครับ ที่อยู่ใน map นี้นะครับอ่ะ นี่ตรงนี้เลยนะ Good Soldier ตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ส่ง quest ได้เลยนะครับ โอเค quest ต่อไปนะครับ มันบอกว่าให้ตีนะครับตี monster นะครับโอเคก็จะตีตัวนี้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อตีครบแล้วนะก็ส่ง quest ไปเลยนะครับ ต่อไปนะ quest ต่อไปนะครับโอเค อันนี้นะครับต้องไปตีตัวนี่ชื่อเลยครับชื่อตามชื่อเลยเนาะ แล้วก็ที่อยู่ใน Underworld นะครับเดี๋ยวไป Underworld กันโอเคครับเมื่อมาถึงแล้วนะมันเป็นการที่เราต้องตีตัวหมาป่านะครับ เมื่อทำ quest เสร็จแล้วนะครับก็ส่ง quest ได้เลยนะครับ ต่อไปนะอันนี้น่าจะให้เราตีแล้วล่ะ ได้เวลาบวกแล้วนะครับผม โอเคถ้าถามว่าตัวนี้อยู่ตรงไหนอยู่อยู่ในรูที่สามนะครับ อ่าตัวนี้เลยนะ โอเคเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นแค่ตัว quest เฉยๆนะยังไม่ได้แบบ ไปทำตัวตรานะครับถ้าตัวตามจะเป็น quest รายวันนะครับให้ทำนะครับ อ่าโอเคครับต่อไปครับเป็น challenge ที่สองนะครับเจอกับ อ่า มารแห่งสงครามนะครับ อ่าเมื่อเราชนะ มารแห่งสงครามได้แล้วนะครับนะ อ่าต่อไปนะครับเจอตัว เดี๋ยวเราจะ รับ quest ก่อนนะครับ แต่ไอเคียวเป็นเจอแลนด์ <laughs> เรียบร้อยนะครับของ quest อ่ะ ต่อไปนะครับ เราต้องมาตีกับตัว เดทนะครับผม อ่า มารแห่งความตายนะ โอเค เรียบร้อยนะครับผม อ่า ส่ง quest แล้ว เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวว่ามีเงินและของขวัญเหรอ โอเค ไป โอเค ในเรื่องก็จบเพียงเท่านี้นะ ในส่วนของ undervoid นะครับ โอเคครับ มาในส่วนของการตีบอส จะมีเป็น quest รายวันนะครับ Daily นะครับ นี่ อันนี้คือเราให้เราตีบอส เช่นเราก็จะเข้าตัวที่สามเนี่ย ใน quest นี้ก็คือเข้าตัวที่สามนะครับ เราต้องฆ่าตัวนี้นะครับ โอเค เมื่อตีครบแล้วนะครับ ก็ส่ง quest นะครับ โอเค ตอนนี้คือเราส่ง quest ไปละ รับถุงนั่นนะครับ ซึ่ง quest เนี่ยมันเป็น quest รายวันนะครับทุกคน ถ้าทำ quest ตีตัวเนี้ยทั้งหมดเจ็ดวันนะครับ นะตี quest รายวันเนี่ยทั้งหมดเจ็ด เจ็ดวันนะครับ ตีครบก็จะส่ง quest นี้นะครับ เราจะได้ตรานะครับ ตราตัวแรกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะปลดล็อก quest ที่สองนะครับ บอสตัวที่สองนะครับ ตีเจ็ดวันเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็จะได้ตราอันนี้มานะครับ ตราอันที่สองมานะครับ จะส่ง quest ได้นะครับ แล้วก็ตีอย่างเงี้ยวนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ ใช้ทั้งเวลาทั้งหมดนะครับ ก็มีสี่บอสสี่ตัวนะครับ สี่ quest นะครับ ก็ quest ได้เจ็ดวันนะครับ เจ็ดสี่ก็ยี่สิบแปดนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบแปด วันนะครับ ในการทำตรานี้นะครับ โอเคครับ ใครชอบก็กดไลค์ subscribe ก็ด้วยนะครับ บอกเลยว่าใครอยากสะสมตรานะครับ ก็มานั่งเก็บกันได้นะ เป็น quest รายวันนะครับ บอสก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ ถ้าเรามี class meta แล้วเราก็ชนะมันได้ไม่ยากนะครับ โอเคเนาะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด subscribe ให้ก้าวด้วยนะครับ จะให้ก้าวทำอะไรต่อไปนั้น คอมเมนต์ไว้นะครับ ถ้าก้าวสนใจนะครับ ก็อาจจะมาทำให้นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ